ชีวิตคนมันไม่ยาวนานนักนะ อย่าเสียเวลา จมอยู่กับความทุกข์ พยายามฝึกตัวเอง ความทุกข์ทั้งหลายมันมาจากกิเลสนะ ถ้าเราคอยสังเกต จิตใจตัวเองให้ดี กิเลสที่อยู่เบื้องหลัง ความคิดของเรานะ มันทำงานไม่ได้ กิเลสมันทำงานไม่ได้นะใจมันก็ผ่องใส ตัวที่เป็นศัตรู นำความทุกข์ มาสู่ใจเรา ไม่มีคนอื่นไม่มีสิ่งอื่นหรอก คือตัวกิเลสนั่นแหละ นี่เราคอย ดูแล จิตใจของเรานะ มีครูบาอาจารย์องค์หนึ่งหลวงพ่อ เคยได้ประโยชน์จากท่าน ไม่ใช่สายวัดป่า คือหลวงพ่อเกษมเขมโก ท่านสอนนะสั้นนิดเดียว